ต้มจับฉ่ายจ้า มีมะระด้วย เลย มาค่ะมา น้ำจะแห้งแล้ว ใส่น้ำประมาณนี้เลย ทีนี้น้ำแห้งลงไปแล้ว อีกนิดนึง จะอร่อยแล้วค่ะ แซ่บๆ กินต้มจับฉ่ายค่ะ ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ใส่ไป 4-5 ดอก อร่อยมาก จะออกอันกลิ่นมะระด้วยนะคะทุกคน นี่เลย นี่มีเห็ดหอมด้วย เยอะอยู่นะ เห็ดหอมก็สงสัยอยู่ข้างใต้ ผักเราก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะทุกคน ต้มจับฉ่ายกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอบคุณที่รับชมนะคะ เพื่อนๆที่น่ารัก บ๊ายบาย